แล้ววันนี้นะคะเราก็ไปกันที่โรงพยาบาลตากสินนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่น้องมุกนะคะ มีต้นสังกัดรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตากสินนั่นเอง เพื่อที่จะขอใบส่งตัวใช่ไหมไป
ใช่
ที่โรงพยาบาลวชิระนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องมุกเป็นไงบ้างคะตา
หนูไม่อยากหนูไม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับแม่นะคะ แล้วก็น้องมุกกันที่ช่อง Mew Mook Channel เย้ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาอัปเดตนะคะ การรักษาตาของน้องมุกนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่น้องมุกนะคะ
ใช่
รักษาตาไปหลายปีก่อนเลยนะคะ ก็ไม่ได้รักษาตาอีกเลย แล้วก็วันนี้นะคะ แม่ก็พาน้องมุกนะคะ ไปที่โรงพยาบาลมาใช่ไหม เพื่อที่จะไปทำการติดต่อนะคะ
อืม
ทำตาหรือว่ารักษาตาต่อนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ไปกันที่โรงพยาบาลตากสินนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่น้องมุกนะคะ มีต้นสังกัดรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตากสินนั่นเอง เพื่อที่จะขอใบส่งตัวใช่ไหมไป
ใช่
ที่โรงพยาบาลวชิระนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องมุกเป็นไงบ้างคะตา
หนูไม่อยากผ่าตัดอ่ะ
จริงๆเราไม่ได้แบบรีวิวแบบว่าดวงตาหรือว่าสายตาของน้องมุกนะคะ
น้องมุกไม่อยากผ่าตัด
เลยนะคะ หลังจากที่ไปผ่าตัดข่าวคลิปที่แล้วนั่นนะคะ แล้วก็คือตอนนี้มันถึงเวลาแล้วแหละเพราะว่ามันนานมากแล้วที่แม่ไม่ได้พาไปรักษาก็เลยมาอัปเดตนะคะ ถ่ายคลิปไปดูกันแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ คอยติดตามนะคะว่าการรักษาตานะคะ ในครั้งต่อๆไปหลังจากนี้นะคะน้องมุกจะเป็นยังไงมีการพัฒนาไปยังไงบ้าง
ขาดมา 5 ปีค่ะที่ไม่ไป
ใช่ไหนไหนไหนเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้แว่นตาแบบนานมากแล้ว
น้องมุกไม่อยากผ่าตัดค่ะเพราะน้องมุกไม่อยากหน้าเปลี่ยนอยากให้หน้าแบบนี้อ่ะ
อันนี้ก็แบบว่าไปผ่ามาแล้ว2ครั้งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ หรือว่าพี่ๆนะคะ เคยติดตามคลิปนะคะ น้องมุกก็ผ่ามา2ครั้งแล้ว ครั้งแรกก็คือกรีดหัวตาแล้วก็มาทำชั้นตาใช่ไหมลูก
ใช่
กับคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลวชิระนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้นำใบรักษาจากโรงพยาบาลวชิระไปขอใบส่งตัวใหม่นะคะ ที่โรงพยาบาลตากสินก็วันนี้ก็ไปก็ไม่ได้แบบเสียเวลาอะไรมากนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการตรวจด้วย เพราะที่โรงพยาบาลตากสินเนี่ยหมอที่รักษาน้องมุกเขาไม่ได้เข้าเวรวันนี้นั่นเอง คุณหมอก็เลยให้เป็นใบนัดใหม่มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ เพื่อที่ให้น้องมุกไปหาหมออีกทีนึงในวันพุธนะคะ
วันพุธ
ก็เดี๋ยวติดตามชมกันแล้วกันว่า จะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่น้องมุกแบบว่าไปรักษาตาต่อในครั้งนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมุกด้วยนะคะ เป็นไงตื่นเต้นไหม
ไม่ค่ะ
แล้วก็
หนูไม่อยาก
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เราจะต้องไปรักษาตาต่อในครั้งนี้
ไม่อยากไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าไม่อยากให้หน้าเปลี่ยน
ไหนระบายเพื่อน ไม่ได้กลัวแต่กลัวหน้าเปลี่ยนอ้าวอาจจะสวยขึ้นก็ได้นะ
หนูไม่อยากหน้าเปลี่ยนอยากหน้าเป็นแบบนี้
แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ ว่าเด็กตาเล็กของเราในวันนั้นนะคะ รักษาตาต่อในครั้งนี้จะเป็นยังไงจะโดนคุณหมอว่าไหมนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปมานานมาก
ถ้าเขาไม่วางยาสลบล่ะ
อ้าวแล้วก็ดีไงเราจะได้รู้แต่ทีนี้หนูก็จะเจ็บนิดนึงตอนฉีดยา
กลัวนะคะเราก็จะ ให้เขาเอายาชามาแปะแล้วก็ฉีดยา
แต่รอบนี้น้องมุกน่าจะไม่ค่อยกลัวแล้วแหละเพราะโตแล้วตอนนั้นก็ไม่กลัวนะที่ไปรักษา
ที่รอบแรกอะที่หนูตกใจเพราะเขาปิดตาหนูก็ไปกอดหมอ
อ๋อก็คือรอบแรกตอนนี้ยังเด็กมากเลยถ้าเกิดใครไม่เคยชมคลิปเก่าๆก็ลองไป
เร็ว 8 ขวบอะ
search ดูได้นะคะใน YouTube นะคะว่าคลิปน้องมุกผ่าตัดตามันก็จะมีหลายๆ EP ขึ้นมาเลยนะคะและแม่ก็จะทำไว้เป็น EP ต่อๆไปนะคะจนกว่าน้องมุกจะรักษาตาเสร็จนะคะแล้วก็เท่าที่เราทำคลิปในส่วนของการรักษาตาน้องมุกมาเนี่ยก็จะมี FC นะคะคุณแม่ๆนะคะที่เขาก็จะมีลักษณะที่มีลักษณะตาเล็กเหมือนน้องมุกนะคะหรือว่าตาตกเหมือนน้องมุกก็ติดต่อมาคุยกับแม่นะคะเรื่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างหรืออะไรบ้างนะคะพวกแม่ๆเขาก็จะขอวิธีการแนะนำในการรักษาเป็นยังไงแบบมาแชร์กันนะคะก็รู้สึกว่าเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่อะไรแนะนำเขาแล้วให้กำลังใจเขานะคะว่าอย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่าแม่ๆบางคนก็กังวลว่าลูกตาเป็นอย่างนี้แล้วจะรู้สึกแบบแย่อะไรเงี้ย
ใช่ แต่ตอนผ่าตัดอะมันไม่เจ็บเลย
ใช่แล้วก็
มันปวดนิดนึง
ทางที่ดีเราก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆเรานะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เทคนิคหรือวิวัฒนาการในการรักษามันค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าทำมาแล้วอาจจะสวยขึ้นกว่าเดิมนะใช่ไหมอาจจะสวยกว่าคนที่มีตาปกติตั้งแต่เกิดก็ได้นะคะพอทำแล้วเพราะว่าเทคนิคสมัยนี้คุณหมอค่อนข้างที่จะเก่งนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่พบปัญหาแบบน้องมุกนะคะก็แม่นะคะก็ฝากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องมุกด้วยนะคะในการทำตาในครั้งนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ชมคลิปเก่าๆของพวกเราได้นะคะแล้วก็น้องมุกนะคะกับพี่หมิวนะคะก็จะมีเพจนะคะ Facebook นะคะ Mew Mook Channel ด้วยแล้วก็ IG แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย